เจ็ดไหม
ไม่เอา
มีหนุ่มมาเที่ยว
โอเค
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับแต่ว่ากินได้กินรสเดิมเพราะว่ามันรสรสพิเศษหมดแล้ว
ยังไม่หมด
อ๋อมีในตู้เย็น กันไปดูแลพี่ตะวันหน่อยสิโอ้ ทำไมทำไมต้องใส่เสื้อคลุมมาด้วยคะ
วันนี้ใส่ขาสั้นไม่สุภาพ
การเล่าเรื่องพี่เต้ให้ฟังหน่อย
พี่เต้บอกว่ามาบ้านพี่มินเดี๋ยวไม่สุภาพใส่ขาสั้นมาก็เลยเอาผ้าคลุมมาใส่
<laughs> นุ่งเป็นแม่ชีใช่
สวัสดี
ทำไมต้องนั่งท่านี้
สบาย ทำไมเหรอ ฮะ หืม
อุ้ยขาสั้น
ตากล้องครับ
เห็นตะวันหนึ่งข้างหลังแล้วดูนะอุ้ยกัน โอเค อะไรไหมเพื่อนกิน
ทับทิมกรอบ
อันนี้คืออะไรคะตะวันสายไหม ตะวันบอกนี่คือสายไหม
ใส่ใหม่บาย
ใส่ขาสั้น
การ กินทับทิมกรอบไหม
กินเลย
ครับ อ๋อผมลืมปิดเลย
มัน มันมีไอเนี่ยโฆษณาใช่ไหมคะว่าลมมันเย็นคืออะไร
ก็ยาลิสีดวงไงครับ
ไม่เข้าใจ อันนี้จริง
เย้ เมื่อกี้บอกว่าลมออกมา
ยายติดดวงเลยครับ
เคยดูไหมเคยดูโฆษณานี้ปะ
มันเคยมันผ่านตามา อย่า